สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .2 พบกับครูนัทในวิชาสังคมนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของปีพุทธศักราช 2564 สำหรับชั่วโมงนี้ครูก็จะมีกิจกรรมดีๆ ต้อนรับปีใหม่ให้กับนักเรียนค่ะ สืบเนื่องจากปรัชญาของโรงเรียน มัธยมสาธุการวิทยา มารยาทงาม ความรู้ดี มีอนามัย สาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม เห็นความสำคัญในข้อนี้ ดังนั้นเพื่อสร้างความตระหนักให้กับนักเรียน ในเรื่องวัฒนธรรมการไหว้ ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย เพราะการไหว้คือการแสดงความมีสัมมาคารวะ เป็นธรรมเนียมการทักทาย และการแสดงความเคารพต่อกัน การไหว้ทำให้ผู้ใหญ่รักและเอ็นดู คนที่พบเห็นต่างชื่นชม แต่ด้วยสาเหตุหลายประการ ที่ทำให้คนรุ่นใหม่ ให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมการไหว้น้อยลง หรืออาจมองข้ามวัฒนธรรมการไหว้ไปบ้าง ส่งผลให้บางครั้ง ไม่รู้ความหมาย หรือรู้วิธีการไหว้ที่ถูกต้อง ว่าควรปฏิบัติอย่างไร สาระสังคมศึกษา เล็งเห็นถึงความสำคัญของการไหว้ ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์สำคัญของชาติไทย จึงได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้น เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักวิธีการไหว้ที่ถูกต้อง และเพื่อให้สอดคล้องกับปรัชญาของโรงเรียนของเราในเรื่องของมารยาทงาม จึงได้จัดการประกวดการไหว้ในแบบต่างๆ ให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น ตั้งแต่ระดับชั้นป .1 ถึงป .6 ซึ่งในระดับชั้นป .2 จะมีการไหว้ที่ใช้ประกวด2แบบด้วยกันก็คือ 1. การไหว้พระ 2. การไหว้ผู้ใหญ่ สำหรับการประกวดของระดับชั้นป .2 จะแข่งขันกันในระดับชั้นป .2 ทั้ง 3 ห้อง นักเรียนที่ปฏิบัติได้สวยงามและถูกต้อง ผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการ ครูก็จะมีรางวัลให้ค่ะ และสำหรับคลิปการไหว้ที่นักเรียนส่งมา จะเป็นคะแนนเก็บส่วนหนึ่งของวิชาหน้าที่พลเมืองด้วยค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้ครูก็มีคลิปการไหว้แบบแรกก็คือการไหว้พระ มาให้นักเรียนฝึกปฏิบัตินะคะ เมื่อนักเรียนฝึกปฏิบัติได้สวยงามและถูกต้องแล้ว ขอให้นักเรียนถ่ายคลิปการปฏิบัติของตนเอง ส่งในไลน์ของครูประจำชั้นได้เลยค่ะ
ไหว้ระดับที่1การไหว้พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ปูชนียสถาน ปูชนียวัตถุที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ในกรณีที่ไม่สามารถกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ได้ ชาย ยืนตรง ค้อมตัวลงให้ต่ำ พร้อมกับประนมมือยกขึ้นไหว้ นิ้วทั้ง10แนบชิดติดกัน ให้ปลายนิ้วหัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก ส่วนหญิงนั้นยืนตรง แล้วถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามที่ถนัด ไปข้างหลังครึ่งก้าว ย่อเข่าลงพอสมควร พร้อมกับประนมมือยกขึ้นไหว้ นิ้วทั้ง10แนบชิดติดกัน ให้ปลายนิ้วหัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก